ครับวันนี้นะครับป้องก็มางานขึ้นบ้านใหม่ของ max นะครับ เป็นไงบ้างครับ นี่นะครับเจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้าน
วันนี้เราได้มากินอาหารมากมายนะครับ แล้วก็มูลค่าบ้านเท่าไหร่นะครับ3.9 ล้านนะครับ ซึ่ง max ก็ได้ผ่อนเองนะครับ ด้วยน้ำพักน้ำแรง ใช่ไหมอยู่เวรอดหลับอดนอนเพื่อบ้านหลังแรกนะครับ ให้พ่อให้แม่ภูมิใจไหมครับ ภูมิใจ <laughs> ตบมือหน่อยเลย
นี่ดอกเองเหมือนเลย
โอเค เป็นไงบ้าง max เร็วพูดกับผู้ชมหน่อย
นั่งกับวิยาโซ
พี่บิวก็มาด้วย ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับ พ่อรอมาก
กินอะไร
ชมพู
ชมพู โอเค มีอะไรจะพูดกับ คุณผู้ชมไหม ไม่มี บอกว่า สนุกมาก วันนี้เป็นวันขึ้นบ้านใหม่
อืม
โอเค <laughs> บ๊ายบาย